คุณเคยถามตัวเองไหมคะว่า ตอนนี้คุณเป็นอะไรหรือเปล่า คุณโอเคไหม หรือว่าคุณต้องการอะไร ลินกำลังจะพูดถึงในเรื่องของ อาการซึมเศร้า อาการซึมเศร้ามันต่างกันนะคะ ลินอยากให้คุณวิเคราะห์ตัวเองอย่างนี้ว่า คุณเป็นแค่ภาวะซึมเศร้า หรือเป็นโรคซึมเศร้า ภาวะซึมเศร้า เท่าที่ลินไปฟังข้อมูลจากคุณหมอมานะคะ ก็คือ มันจะเป็นอาการจากสมมุติว่าคุณเสียคนที่คุณรักไป คุณอาจเสียใจไปแค่1สัปดาห์ 1เดือน แล้วคุณก็ค่อยๆดีขึ้น อันนี้ค่ะ เขาเรียกแค่ว่าภาวะซึมเศร้า แต่กับอีกอันที่เป็นโรค คือมันแย่ลง แย่ลง แย่ลง มันไม่มีทางที่จะเหมือนดีขึ้นได้เลย แล้วก็เป็นทุกวันติดต่อกัน คิดถึงเรื่องที่ ไม่อยากอยู่แล้ว ด้อยค่าตัวเอง มองไม่เห็นแสงสว่างอะไรแล้ว อันเนี้ย คุณตีได้เลยว่าคุณอาจจะเข้าข่ายการเป็นโรคซึมเศร้า ทานอาหารน้อยลงไม่สดใส อยากร้องไห้ตลอดเวลา เซนซิทีฟง่าย อันนี้ก็ใช่นะคะ ตัวลินเองเคยมีประสบการณ์ที่เป็นซึมเศร้ามาก่อน แต่ลินไม่ไปหาหมอ ไม่ทานยา ลินหายเอง ลินเริ่มอย่างนี้ว่า วันที่ลินรู้ตัวว่าลินเป็นอ่ะ คือลินเคยไปทำแบบทดสอบทั้งใน Google เอง แล้วก็ ของทางโรงเรียนเองที่ มีแบบประเมินความเครียดของเด็กอะค่ะ เขาก็มีมาให้ทำเหมือนแทบจะทุกปีเลย ลินก็ทำและแน่นอนค่ะ ลินเข้าข่ายตลอดทุกอันที่ทำ แม้กระทั่งในของ Google เอง ลินก็เลยรู้แล้วแหละว่า โอเค ฉันน่าจะเป็น โรคซึมเศร้า เพราะอาการที่มันเป็นอยู่อะ ต่อให้ไม่ต้องทำแบบทดสอบอะ มันก็รู้อยู่แล้วว่า น่าจะใช่ และแน่นอนว่าไม่ได้เป็นแค่ภาวะ แต่มันเป็นโรคแล้วค่ะ คือรู้ตัวอีกทีลินก็กลายเป็นคนที่ ไร้ความรู้สึก คิดแต่เรื่องที่ ไม่อยากอยู่แล้ว เบื่อโลกนี้เบื่อชีวิต ไม่สดใส มองทุกอย่าง เป็นในแง่ลบไปซะหมด ชีวิตมืด มองไม่เห็นแสงสว่าง มองไม่เห็นทางออก ไม่รู้จะแก้ยังไง ไม่เห็นว่ามันจะดีขึ้นได้ยังไงด้วยซ้ำ นั่นคือสิ่งที่ลินเป็น และแม้กระทั่งตอนอายุ10 ขวบลินจำได้ ลินนั่งอยู่มุมมืดหน้าตู้เสื้อผ้าของตัวเอง แล้วคิดว่า ถ้าบ้านนี้ไม่มีฉันสักคน มันก็คงจะดีเนาะ นั่นคือความคิดเด็ก10 ขวบคนหนึ่งที่ มีบาดแผลเรื่องครอบครัวอยู่ในใจเต็มไปหมด มันเยอะ มันเจ็บจนเด็กคนหนึ่งจะรับไหว เขาไม่อยากอยู่แล้วอย่างเงี้ย ตอนนั้นคิดแค่ว่าอยากไปหยิบ มีดมาสักเล่มหนึ่งแล้วก็มา ทำให้มันจบไป ชีวิตฉันจะได้ไม่ต้องมาเจ็บปวดมันรู้สึกอะไรแบบนี้อีกไม่ต้องมาเจอเหตุการณ์หรือผู้คนแบบนี้อีกที่ฉันไม่ได้อยากเจอ ฉันจะได้ไม่ต้องมาพบเจออีก แต่มันมีความคิดหนึ่งที่มันแวบมาที่ ลินก็ถือว่าเป็น แวบที่ช่วยชีวิตอะ คือมันแค่คิดว่า เอ๊ะแต่มันยังมีหลายอย่างที่เรายังไม่ได้ทำเลยนะ ความฝันมันยังไม่สำเร็จเลยนะเว้ย เรายังไม่ได้ ใช้ชีวิตแบบที่มีความสุขจริงๆเลยนะ อย่าเพิ่งไปได้ไหม อันนี้มีความคิดหนึ่งที่บอกตัวเองมาอย่างนี้ ก็เลยไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะคะตอนเด็ก แล้วก็ ช่วงที่ตอนที่ลินเป็นซึมเศร้าลินไม่ได้มีอาการที่ ทำร้ายร่างกายตัวเอง แต่จะมีแบบ ต่อว่าด่าทอ อาจจะแบบมีการเขวี้ยงของอะไรอย่างเงี้ย นี่คืออาการที่ลินเป็น แล้วก็จะมีอาการที่ร้องไห้ง่าย เศร้าง่าย เวลาใครทำอะไรที่ไม่ถูกใจก็จะมองไปในแง่ร้ายตลอด แม้กระทั่งเรื่องที่มัน เป็นเรื่องเล็กๆ เราก็ร้องไห้ อย่างเช่น ดินซื้อน้ำมาขวดหนึ่งตอนมัธยม แล้วเพื่อนแค่เอาขวดน้ำที่ดินยังไม่ได้เปิดไปเล่น ดินก็ร้องไห้ เพราะดินรู้สึกว่าทำไมมีแต่คนทำร้ายฉัน ทำไมมีแต่คนกลั่นแกล้ง ทำไมมีแต่คนนู่นนี่นั่น ทั้งๆที่เพื่อนมันก็ไม่ได้ตั้งใจเพื่อนมันก็ไม่รู้ว่าเป็นน้ำใคร เพราะว่าน้ำมันก็เผอิญหล่นไปที่พื้น เพื่อนก็แค่เก็บแบบแล้วก็ไปเล่นเตะแบบเป็นฟุตบอลกันอย่างเงี้ยผู้ชาย แล้วเราก็ไม่รู้ว่าน้ำเราหล่น เพื่อนก็ไม่รู้ว่ามันเป็นน้ำเรา แล้วมันยังไม่ได้เปิด เราก็ได้ไปร้องไห้อย่างเงี้ย ซึ่งตอนที่ลินกลับมา ที่หอ ลินก็มานั่งวิเคราะห์กับตัวเองว่า แล้วฉันต้องร้องไห้กับเรื่องพวกนั้น ตลอดเลยหรือเปล่า เพื่อนก็แค่แบบไม่รู้อะถ้าพูดตามความเป็นจริงที่ลินมานั่งคิดได้นะว่า เพื่อนก็ไม่ได้ตั้งใจนะหน้าเพื่อนยังงงเลยว่าลินร้องไห้ทำไม อย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ลินยิ่งแน่ชัดแล้วว่าลินไม่ปกติ อาจจะมีปัญหาบางอย่างอยู่ในใจ ลินจำได้ว่าตอนนั้นมันเป็นความรู้สึกที่หนักอึ้งอยู่เต็มอกมันเหมือนมีภูเขาทั้งจักรวาลอะมาอยู่บนตัวเราจน ทำอะไรไม่ถูกอะ แต่คุณเชื่อไหมว่าวินาทีที่ ลินเปลี่ยน แล้วมันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตลินก็คือ ลินเกิดความสงสารตัวเองอะ ที่ เราอยู่ในสภาพแบบเนี้ย มันเกิดความสงสารที่ว่าแบบ ทำไมวะ ฉันจะเป็นคนที่มีความสุขคนหนึ่งอะทำไมมันเป็นไม่ได้ ทำไมฉันจะเป็น คนที่ให้พื้นที่ปลอดภัยกับตัวเองอะทำไมมันเป็นไม่ได้ แล้วทำไมฉันต้องมาเจอแต่เรื่องแบบนี้ด้วย ซึ่งแน่นอนค่ะว่า เรื่อง ที่มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะมันก็เกิดขึ้นอย่างนั้นอ่ะไม่หยุด แต่คุณกล้าเชื่อไหมว่าถ้าวันนี้ลินบอกว่า มันกลับกันว่าวันนี้มีแต่เรื่องดีๆที่เกิดขึ้น ลินแค่เริ่มจากการที่ลินสงสารตัวเองแล้วลินอยากหาย ดังนั้นคุณลองถามตัวเองหน่อยว่า ถ้าในเมื่อฉันรู้แล้วว่าฉันเป็นภาวะซึมเศร้าหรือเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าเป็นอาการหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับซึมเศร้าทั้งหลายแหละ คุณถามตัวเองซิว่าคุณอยากหายหรือเปล่า ที่ลินพูดประโยคนี้เพราะว่า มีคุณหมอท่านหนึ่งเขาก็บอกว่ามันจะมีกลุ่มคนไข้ที่ เขาแค่ชอบเสพ อารมณ์ความเศร้าสถานการณ์เศร้าเรื่องเศร้าคือชอบไปติดกับดักความเศร้าแล้วเขาก็ไม่ได้อยากหาย อันเนี้ยเราไม่ต้องพูดถึงละเพราะเขาไม่ได้อยากหาย แล้วก็มันมีจริงๆนะคะคนประเภทนี้แต่กับอีกอันหนึ่งที่คนที่อยากหาย อย่างเช่นลิน ถ้าคุณอยากหายคุณจะหาทางออก คุณจะไม่อยากเห็นตัวเองมันนั่งอมทุกข์อย่างเงี้ย คุณจะไม่อยากเห็นเรื่องแย่มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าคุณจะไม่อยากรู้สึกแย่อีกแล้วอ่ะ และแน่นอนค่ะว่าจุดเริ่มต้นคือการแค่ลินกลับมาที่ตัวเอง คุณรู้ไหมว่า ยามที่คุณเป็นซึมเศร้าอ่ะลินถามหน่อยว่าใครอยู่ข้างคุณ ถ้าคุณบอกไม่มีใครลินให้ตอบใหม่ค่ะ ใคร อยู่ข้างคุณ ใครคือคนที่อยู่ใกล้คุณที่สุด มันก็คือตัวคุณนั่นแหละค่ะ ลินพูดได้เลยว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อหรือเรื่องที่แบบ กุขึ้นมาเองอะที่แบบรักตัวเองมีอีกตัวตนหนึ่ง ลินจะบอกให้ว่ามันคือเรื่องจริง คุณมีอีกตัวตนหนึ่งที่เขาให้อภัยคุณทุกครั้ง คุณมีอีกตัวตนหนึ่งที่เขาคอยปลอบคุณอยู่เสมอ คุณมีอีกตัวตนหนึ่งที่เขาคอยดูแลคุณอยู่คอย support คุณคอยปกป้องคุณ แต่เขาทำอะไรมากไม่ได้เพราะคุณไม่เห็นเขา คุณไม่ให้ค่าเขา คุณไม่หันกลับไปคุยกับเขา คุณเผลอไปทอดทิ้งเขา โดยไม่ได้ตั้งใจ ลินบอกให้นะที่ลินไม่ไปหาหมอลินไม่พูดเรื่องปัญหากับคนอื่น ลินไม่ทานยาลินไม่ทำอะไรทั้งนั้นลิน ทำทุกอย่างด้วยตัวเองดีขึ้นได้ด้วยตัวเองเพราะลินรู้ว่ามันไม่มีใครเข้าใจเราได้จริงๆหรอก ไม่มีใครสักคนเดียวไม่มีคนรอบข้างเพื่อนพ่อแม่พี่น้อง ญาติสนิทมิตรสหายคนใกล้ตัวทุกอย่างไม่มีใครเข้าใจเราจริงๆ เพราะสุดท้ายมันมีแค่เรา คนที่ผ่านกับเรามาทุกวินาทีมันคือเรา ดังนั้นลินถึงกลับมาที่ตัวเอง ตอนนี้คุณเริ่มรับรู้การมีเขาหรือยังคะ เขาคือคนที่อยู่กับคุณตลอด เขาคือคนที่ไม่เคยทิ้งคุณเลย แต่วันนี้ วันที่คุณเศร้าที่สุดวันที่คุณรู้สึกแย่ที่สุดวันที่คุณรู้สึกว่ามัน เป็นจุดต่ำที่สุดในชีวิต คุณรู้ไหมเขากำลังนั่งกอดคุณอยู่ข้างๆโดยที่คุณไม่ รู้ตัวเลย ดังนั้นวันนี้ กอดเขาหน่อยได้ไหมคะ กอดเขาหน่อยกอดอบอุ่นที่คุณมีให้ตัวคุณเนี่ยกอดเขาหน่อย เขาก็ต้องการกอดจากคุณ ปลอบเขาหน่อยค่ะ บอกเขาหน่อยว่าคุณรู้แล้วว่ามีเขาอยู่ตรงนี้ ถ้าคุณรู้ ว่าคุณไม่ ทิ้งตัวเอง คุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะ สุดท้ายจริงๆแล้วคุณไม่เคยโดดเดี่ยวนะ คุณยังเหลือตัวเองคุณยังมีตัวคุณ แต่ถ้าพูดในเชิงวิทยาศาสตร์ที่ เป็นหมอแพทย์อะไรกันที่ต้องมาพูดนะ ถ้ามันหนักหนาเกินที่คุณจะรับได้ค่ะคุณขอความช่วยเหลือจากคนอื่นก็ได้ คนใกล้ตัวรอบข้างที่คุณคิดว่าคุณไว้ใจได้ คุณรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่กับเขา ถ้ามันไม่มีใครจริงๆก็หาหมอ แต่ถ้าวันนี้คุณคิดว่าก็สุดท้ายไม่มีใครเข้าใจฉันจริงๆเหมือนที่ลินเป็น ไม่มีหรอก กลับมาที่ตัวเองค่ะ ถ้าคุณกลับมาที่เขาเขากลายเป็น safe zone ให้คุณ แค่นั้น ลินดีขึ้นได้เพราะลินแค่กลับ มาโฟกัสว่าลินจะกลับมารักตัวเองได้ยังไง ลินไม่ได้บอกว่าการที่คุณเป็นซึมเศร้าคุณ ไม่รักนะคะ แต่มันแค่เป็นช่วงเวลาที่คุณไม่รู้เลยต่างหากว่า คุณมีตัวตนอีกตัวตนหนึ่ง ที่ยังคอยดูแลคุณอยู่ ไม่งั้นโลกนี้มันจะมีทำไมคะ higher self จักรวาลจิตวิญญาณ โลกคู่ขนานไม่งั้นโลกนี้มันจะมีสิ่งเหล่านี้ทำไม เพราะอีกคนหนึ่งคือเขาเขาก็คือคุณ คุณกับเขาคือกันและกัน คุณไม่ได้โดดเดี่ยวนะคุณฟังให้ดีคุณไม่ได้โดดเดี่ยวและคุณไม่เคยโดดเดี่ยว วันนี้ถ้าคุณเป็นซึมเศร้าโอบกอดตัวเองหรือยังคะ เข้าใจว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะมีเหตุผล ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม เชื่อไหมว่าลินหายได้เพราะลินแค่ยอมรับลินทำใจ กัดฟันตัวเองยอมรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นผู้คนที่มันมาทำร้ายเราไม่ว่าจะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ ลินแค่ยอมรับว่ามันเกิดขึ้น ไปแล้ว คุณจะปล่อยให้แผลมันไม่หายอยู่อย่างนั้น ก็ได้นะคะ แต่ถ้าคุณอยากให้แผลหายคุณก็แค่ต้องรักษา เวลาจะเป็นคำตอบของทุกสิ่ง ลินไม่ได้ทำวันเดียวแล้วพรุ่งนี้หายเลย ตัวลินเองที่ไม่ได้ไปหาหมอที่ไม่ได้ทานยา ลินใช้เวลาเป็นปี ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะผ่านจุดจุดนั้นมา ทุกครั้งที่ผ่านทุกครั้งที่ต้องเผชิญหน้ามันทรมานอยู่แล้วค่ะ แต่มันจะทรมานน้อยลง เพราะคุณรู้ว่ามีอีกคนที่เดินไปกับคุณ วันหนึ่งถ้าคุณเข้มแข็ง ที่คุณสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเองอีกครั้ง คุณจะรับรู้ได้ถึงตัวตนที่เขามีจริงๆว่า ฉันอยู่ตรงนี้เสมอ การเป็นซึมเศร้ามันไม่ใช่ความผิดพลาดใดๆทั้งสิ้น คุณเชื่อไหมว่าการซึมเศร้ามันเป็นแค่ บทเรียนที่ใหญ่ อันหนึ่งในชีวิตเราเท่านั้นเอง เพื่อสอนให้เรากลับมารักศรัทธาในตัวเอง บางทีคุณลองหาเหตุผลเพื่อให้ตัวเองดีขึ้นดูก็ได้ค่ะ ถ้าคุณอยากหายคุณจะหาวิธี และลินก็เชื่อว่า มันจะมีอีกหลายคนที่ เขาดีขึ้นได้ เพราะเขาอยากหาย เพราะเขาไม่อยากให้ตัวเองเจ็บอีกแล้วเพราะเขาไม่อยากให้ตัวเองทุกข์อีกแล้ว เขาอยากให้ตัวเองเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้น มีความสุขมากขึ้น ไม่มีใครเข้าใจฉันหรอไม่เป็นไรฉันเข้าใจตัวเอง ไม่มีใครอยู่ข้างฉันหรอไม่เป็นไรฉันอยู่ข้างตัวเอง เพราะฉันมีตัวเองเสมอฉันมีฉันเสมอ ฉันไม่เคยทอดทิ้งเขา นี่คือสิ่งที่ลินเป็น ลินไม่เคยง้อใครอยู่แล้วลินไม่เคยแม้แต่จะ ให้คนอื่นต้องมาสงสารลินไม่ต้องการความสงสาร ลินต้องการพุชตัวเองให้เป็นคนที่ เข้มแข็งมากขึ้น นั่นคือสิ่งที่ลินต้องการ คุณยังต้องมีอะไรที่เรียนรู้อีกเยอะค่ะ โลกนี้มันกว้างมากพอที่จะให้เราได้เติบโต อย่าไปปิดกั้นตัวเองเพียงเพราะ ความทรงจำที่มันแย่หรือเรื่องราวในอดีตที่มันแย่เลยค่ะ ลินเจ็บปวดจน ลินกล้าพูดได้เลยว่าทุกวันนี้มันก็เหมือนเป็นแผลเป็นที่ติดตัวมันไม่ได้หายหรอก แต่แค่เมื่อไหร่ก็ตามที่ลินพูดถึงลินไม่ได้เจ็บเท่าแต่ก่อนแล้ว ลินกลับเข้าใจ และลินก็ไม่ได้คาดหวัง และลินก็รู้ว่า ถ้าลิน control ตัวเองให้ควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้ ลินจะสามารถเลือกให้ตัวเองมีแต่ความสุขได้เช่นกัน นี่คือทุกวันที่ลินเป็น ลินให้ตัวเองมาก่อนเสมอเหมือนที่คลิปก่อนที่ลินพูดไปเกี่ยวกับเรื่องการรักตัวเอง ลินให้ตัวเองมาเป็นอันดับแรก ลินใส่ใจตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกก่อนที่ลินจะไปสนใจคนอื่น เพราะลินรู้ว่าตัวลินสำคัญที่สุด แล้วคุณล่ะ มันถึงเวลาหรือยังที่คุณจะพุทให้ตัวเองเป็นคนแรก มันถึงเวลาหรือยัง ที่คุณจะต้องดูแลตัวเอง ด้วยตัวของคุณเอง มันก็เหมือนการที่คุณไปหาหมอ หมอให้ยา ถ้าคุณไม่ทานก็จบ สุดท้ายแล้วการไปหาหมอไม่ได้ทำให้คุณหายนะคะ สุดท้ายแล้วคุณแค่เหมือนไปขอคำปรึกษา ไปได้รับยามาสุดท้ายแล้วตัวคุณก็ต้องปฏิบัติอยู่ดี สุดท้ายแล้วถ้าคุณฟังที่ลินพูดดีๆ ใครกันแน่ที่ทำให้คุณเป็นคนหาย ก็ตัวคุณทั้งนั้น ใช่ค่ะ ตัวคุณคือคำตอบทุกอย่างถ้าวันนี้มันทุกข์ก็แค่ทำให้มันไม่ทุกข์ คุณแค่ต้องหาวิธีให้มันพ้นทุกข์ ก่อนจากกัน อย่างที่ลินบอกถ้าคุณอยากหาย คุณจะหาวิธี และลินอยากเสนอวิธีหนึ่งก็คือการที่คุณกลับไปโฟกัสที่ตัวเอง จุดเริ่มต้นทุกอย่างอยู่ตรงนั้นค่ะ กลับไปฝึก ให้รักตัวเองใหม่ แล้วคุณจะไม่เจ็บปวดอะไรเลย และนั่นคือสิ่งที่ลินทำมาตลอด แต่ทุกวันนี้ลินดีขึ้นได้เพราะลินแค่ รักตัวเองค่ะ แล้วลินก็เชื่อว่าคุณก็ทำได้คุณก็มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ ลินทำได้ทำไมคุณจะทำไม่ได้ มันมีคนที่ดีขึ้นได้ทำไมคุณจะทำไม่ได้ ลินเชื่อในตัวคุณไง ไม่ว่าโลกนี้มันจะโหดร้ายแค่ไหนอย่างน้อยคุณมีตัวคุณ จะไม่มีอะไรให้ต้องกลัวอีกถ้าคุณก้าวตรงนี้ไปได้คุณจะไม่มีอะไรให้ต้องกลัวอีกค่ะ เพราะคุณผ่านมาได้ค่ะ ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง คุณเป็นได้มากกว่าที่คุณคิด เชื่อลิน ทุกอย่างจะดีสำหรับพวกเราเสมอ ขออวยพรให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขได้มากเท่าที่ทุกคนต้องการเลย ยังไงวันนี้ขอบคุณมากที่รับชมนะคะอาจจะใช้เวลาหน่อยแต่ก็อยากให้ทุกคนได้ข้อมูลที่ ตัวลินเองก็ใช้วิธีแบบที่ลินบอกไปเนาะเพื่อให้ข้อมูลที่ครบถ้วนนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ลินทำเกี่ยวกับอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เนาะ แล้วก็ถ้าลินมีข้อมูลดีๆอะไรที่อยากจะเผยแพร่แล้วก็บอกทุกคนก็จะทำคลิปให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมนะคะถ้าลินไม่ติดภารกิจ อะไรในอื่นๆเนาะลินก็จะทำคลิปแล้วก็ลงคลิปทุกวันนะคะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ